เอามาเลยเดี๋ยวอ๋อแง่ดักกันนะเนี่ย แง่ดักหน่อยกันนะเนี่ย เอามา มาเลยเด้ออ่ะแม่อันนี้ให้ <laughs> อ่ะจกจกจกอ่ะจกจกจกอ่ะจกจกจก กินนมเก่งเก่งตัวอยู่ข้างในน่ะตัวดำๆนั่น ชอบดูดนมในขวดน่ะตัวนั้นน่ะอ้าวเอา โอ้ย ไปเล่นในตะกร้อเด้อ คือเขาไปได้นะฮะตะกร้อใบใหญ่นะตะกร้อใบใหญ่ แล้วก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูทุกวันเวลาหลังกินนมแล้วเราก็จะมาเล่นกับแมวเราก็จะถ่ายคลิปทุกวัน เอาออกมาแล้วเอาออกมาแล้วออกมาแล้วเอา <laughs> โอ้ยแมวกับปานลิงหน่อยนะ เอา ดูแววตาฉันสิ ดูแววตาผมชี้เหมือนเด็กน้อยเลยนะ เล่นกับเหมียวก็หัวเราะได้ เอ้าอ๋อตุ๊ลูกข่อยลูกข่อย ไม่ต้องพูดถึงเลยทั้งมือทั้งขาทั้งแขนข่อยนี่มีแต่รอยแผลเป็นเต็มแบบยาวเลยอ่ะ ก็สร้างมันเถอะ บ่ได้ไปโซ่แขนโซ่ขาแล้วล่ะข่อยเนี่ยอยู่กับแมว <laughs> เลี้ยงแมว กระด่างกระดาวหมดแล้วเป็นแผลเต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ยข่อยนะทาก็ไม่ไหวหรอกครีมนะเพราะว่าแมวมันเกาะเวลาเรามาป้อนข้าวตอนเช้าเนี่ยเหมือนกัน เล็บข่วนขาลายวัดข่อยนะ ต้องใส่กางเกงขายาวนะวันไหนลืมใส่บาดแผล ล้างแอลกอฮอล์ประจำมานะวะ บ่บาดบ่ไหว เข้าไปทำไมเนี่ยกันนั่นน่ะ จะไปทำไมกันทำไมใจกันในนั้นน่ะ เอา โอ้ยโอ้ยลูก ไผละนอนเอามาอยู่ในหันน่ะ โอ้แม่เพิ่นตอนอยู่นอนเนี่ยฮะเอา มาหลายหลังแท้บ้านนี่แม่ ไปบ้านหลายหลังจังเลยอ่ะ แม่ดูหลังนั้นสิ อันนี้ตรงนี้ไม่มีใครนอนอยู่ข้างในน่ะไม่มีใครนอนเลย แล้วรูนั้นมีใครนอนไหมน่ะรูนั้นก็ไม่มีใคร มีอยู่3 รู 4 รูแม่ทำรูให้ ทำเป็นที่นอนที่สองนอนให้เขา ตรงนี้ก็แม่ ใจ เห็นไหม ดูดนม กินนมกล่องแล้วก็ยังไปกินนมแม่อีกนะ แล้วก็เลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูกเขานั่นแหละให้กินนมด้วย เอายามาให้เล่น เอาโอ้ผู้ใดล่ะนี่ดากไงแถนโอ้ย พ่อเพิ่นตัวนั้นพ่อใหญ่เพิ่นตัวนั้น ตัวหนึ่งไปไหนอ๋อ ตัวนั้นชอบอยู่ในอันนี้จังเลย เด้อ ตัวนี้ก็จะชอบอยู่ในตะกร้อตะกร้อตะกร้ออ้าวแม่ก็เตะนมขวมแล้วแม่ก็เลยโอ้เนาะ ข่อยก็เพราะข่อยเด็บเนี่ยโอ้ แม่ขอโทษพวกนายสกปรกเลยแม่นี่ แม่กินไหม ไหม มัมมัมไหม กินมัมมัมไหมกินยังไม่หมดเลยกินมัมมัมไหม เดี๋ยวแม่มัมมาให้ <laughs> จะล้างหน้าหรือยังวันนี้ล้างหน้าล้างหูด้วยนะเดี๋ยวจะล้างหน้าล้างหูให้ อ้าว ใส่เวลาเก็บเครื่องมือพุ่นละซั่วสิเบิดทุกตัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ต้องไปไอ้หวีผมให้ไอ้จอดกับไอ้แจ็คตัดขน ก้นให้เขาแล้วก็หวีผมตลอดนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ขนสุนัขร่วง บ้านเราจะไอ้ขนเยอะ ดูดฝุ่นออก ก็หวีผมแกะขี้หูขี้ตาให้หมาแมวพี่น้องเอ้ย ก็สิครบทุกตัว แล้วเขาไม่ได้อยู่นิ่งนะทีนี้วิ่งผ่านต่อสู่เฮ้าไปนั่น ใช่ไหม ใช่ไหมนี่นี่นี่แห้งดื้อๆนี่นี่ดื้อๆ เอ้ยคีนเอียให้นะ เอ้า <laughs> เอาปลานี่ไปเล่นเอาปลาเนี่ยเอา อันนี้มันมาเล่นนานแล้วนะเนี่ยเอา เข้าไปเล่นอันนี้แล้ว เอาแล้วมันมีหมุนนี่ให้หมุนล้อให้ เล่นให้เด็กมันดูสิ แล้วก็ดันมันสิดันมัน ดันมันไป เอา ไม่ดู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 